โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีสักหน่อยหนึ่งสวัสดีนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษ เพราะว่าเป็นคลิปแรกที่หนูดีอยากจะอยากจะทดลองทำดูนะคะ เพราะว่ามีน้องๆ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ พยายามถามหนูดีเยอะมากเอ่อแล้วก็ขอหนูดีว่าให้หนูดีช่วยสอนภาษาอังกฤษให้หน่อย ก็เป็นอะไรที่หนูดีเองค่อนข้างลำบากใจ เพราะว่าหนูดีเอ่อ หนูดีเป็นลูกครึ่งก็จริง หนูดีเรียนจบอเมริกาก็จริง หนูดีเอ่อเป็นครูก็จริงนะคะ แต่หนูดีไม่ไม่ได้สอนภาษาอังกฤษเอ่อเป็นหลักเลย ไม่เคยสอนภาษาอังกฤษจริงจัง แล้วก็ไม่อยากไปแย่งอาชีพคุณครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ เช่นคุณครูลูกกอล์ฟนะ น้องลูกกอล์ฟพี่ไม่ได้จะมาแย่งอาชีพหนูนะลูก แต่ว่าพี่อยากลองแชร์ดูเหมือนกัน เพราะว่าหนูดีชอบเวลาที่คนถามอะไรมาแล้วหนูดีสามารถแชร์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนูดีก็นั่งคิดนะเป็นเดือนเลยนะคะว่าโอเค ถ้าหนูดีจะทำตามที่ขอมา เพราะว่าชอบเอาใจอยู่แล้วเนาะใช่ไหมคะเราอยากเอาใจแฟนๆของเรา subscriber ของเรา ก็นั่งคิดว่าเอ๊ะอะไรนะที่หนูดีจะแชร์เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ต่างกับคนอื่นนะคะ เพราะว่าถ้าแชร์ก็อยากมีมีธีมมีประเด็นนิดนึง ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าหนูดีเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันนะคะ แล้วก็เวลาอยู่อเมริกาเนี่ยหนูดีเองก็ไม่ได้คิดนะคะว่าอ๋อเราเนี่ยเอ่อเป็นไทยคืออยู่เมืองไทยเราจะคิดไปเลยว่าเราเป็นคนไทย อยู่อเมริกาหนูก็คิดไปเลยว่าหนูดีก็เป็นผู้หญิงอเมริกันคนหนึ่งนะคะ ก็พูดภาษาอังกฤษแล้วก็เราก็มานั่งสังเกตว่าวิธีการพูดเนี่ยต่อให้พูดภาษาอังกฤษเหมือนกันนะนะคะ คนอเมริกัน คนอังกฤษที่มาจากประเทศอังกฤษ หรือคนออสเตรเลีย หรือคนจากสวีเดนที่พูดภาษาอังกฤษได้นะคะวิธีการคิดเขาจะไม่เหมือนกัน ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบว่าโครงสร้างไวยากรณ์หรือว่าทางเลือกการใช้คำศัพท์ต่างๆ ก็จะแตกต่างกันที่เรียกว่า choice of words นะคะ หนูดีก็เลยตั้งว่าชื่อของหนูดีชื่อพูดอังกฤษด้วยวิธีคิดอเมริกัน แล้วก็แถมด้วยว่าสำเนียงอเมริกันด้วยค่ะ เพราะว่าหนูดีหนูดีเคยฝึกปลอมสำเนียงอังกฤษบ้างออสเตรเลียนบ้าง ก็ไม่ค่อยรอดนะคะ ก็หนูดีพูดสำเนียงอเมริกันเป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นวันนี้หนูดีเพิ่งกลับจากจตุจักร เมื่อเช้าหนูดีแชร์คลิปว่าเดี๋ยวดีจะไปเที่ยวจตุจักรแล้วดีก็ปลูกไมโครกรีนนะคะ ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ในโซเชียลมีเดียถ้าไม่แชร์เรื่องงานโดยตรงก็จะแชร์ชีวิตนอกงานของหนูดี และทั้งหมดที่เห็นนี้ก็คือว่าเวลาหนูดีไม่ทำงานหนูดีทำอะไร หนูดีก็ปลูกพืชผักหนูดีทำอาหารทานเองนะคะหนูดีชอบอ่านหนังสือ แล้วก็ชอบเดินทางท่องเที่ยวอ่าแล้วก็เวลาช้อปปิ้งของไม่ค่อยชอบช้อปปิ้งของแพงนะคะ มีแบรนด์เนมบ้างเดี๋ยวจะหาว่าเราออยตายแล้วเดี๋ยวเห็นใส่แบรนด์เนมแล้วหาว่าหนูดีสร้างภาพซื้อแต่ของไม่แพงก็มีบ้างแต่น้อยแล้วก็เลิกช็อปไปเป็นปีแล้วเหมือนกันนะคะ ก็จตุจักรค่ะที่โปรด อ่า Union Mall นะคะอ่าอะไรเนาะ Platinum นะคะอ่าโอเคค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในคลิปนี้มาแชร์ว่าหนูดีพูดอังกฤษด้วยวิธีคิดอเมริกันอย่างไรก็ฝากถึงน้องๆนะคะ ประถมมัธยมแล้วก็มหาวิทยาลัย ถ้าน้องอยากฝึกภาษาอังกฤษกับพี่หนูดีก็ลองมาคอมเมนต์นะคะว่าพี่หนูดีแชร์อันนี้ถูกใจหรือเปล่านะคะ แล้วก็เอ่อเราก็เรียนรู้จากกันไปมานะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หนูดีก็จะแชร์ว่า สมมุติว่าพี่หนูดีเนี่ยไปเที่ยวจตุจักรนะ แล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนอเมริกันฟังยังไงว่าพี่หนูดีไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ หลังจากนี้จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดไม่มีภาษาไทยแล้ว และเดี๋ยวกลับมาจากเอ่อโอ้นี่นี่มีมีการมีคนถามเข้ามาอ๋อส่งมาใน Facebook ละกันได้ไหมนะคะ ก็ถ้าใครถามอะไรเข้ามาหนูดีจะต้องอ่านในนี้นะคะ อ่าน message ในนี้เนาะก็เพราะว่าหนูดีจะไม่เห็นหน้าจอนะคะ โอเค หนูดีจะพูดภาษาอังกฤษหลังจากนี้จะเข้าภาษาอังกฤษทั้งหมดไม่มีภาษาไทยเลย แล้วถึงจะเข้าภาษาไทยเมื่อหนูดีบอกว่าหนูดีซื้ออะไรมาจบ โอเค นะคะอืมอันดับแรกก่อนที่จะเข้าภาษาอังกฤษ วิธีการคิดคนอเมริกันก่อน บอกว่าวิธีการคิดนะคะ วันนี้เจอหนูดีที่ร้านกาแฟด้วยฮัลโหลอ๋อใช่ใช่หนูดีไปทานกาแฟมาอร่อยมากเนาะใช่แล้วเจอกันเข้ามาทักกัน ถ้าเจอเข้ามาทักกันนะ ห้ามแอบดูอย่างเดียวนะ มาฮัลโหลมาเรียกเรียกกันมาถ่ายรูปกันนะคะ บอกหนูดีด้วยคนอเมริกันเนี่ยค่ะวิธีการคิดคือเขาจะค่อนข้างให้เกียรติคนเวลาที่พูดคุยกันนะคะ โดยเฉพาะคนอเมริกันที่ว่าที่ว่ามีที่มีการศึกษามากๆเนี่ยค่ะแล้วก็ประโยคที่ใช้รวมถึงคำศัพท์ที่ใช้เนี่ยจะเลือกเพื่อไม่ให้ใครต้องมาเสียอกเสียใจนะคะ เราจะเรียกคำศัพท์เหล่านั้นว่า politically correct ก็คือจะไม่พูดเช่นแบบ จะไม่เรียกใครด้วยคำที่ทำให้เขาเสียอกเสียใจนะคะเมื่อก่อนเนี่ยสมมติเราเรียกเด็กว่าเรียกคนพิการว่า disabled ใช่ไหมคะ disable ก็คือ able แปลว่าทำอะไรได้ dis d i a s ใส่มาข้างหน้าก็แปลว่าไม่ได้ disable แต่คนพิการก็เสียใจว่า อ้าวเขาก็ทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะ ก็จะมีศัพท์ใหม่ๆที่สร้างขึ้นมาเช่น differently able คือมีความสามารถที่แตกต่างไปจากคนทั่วไป เช่นถึงเดินไม่ได้นั่งวีลแชร์ แต่ก็ยังมีสมองมีความรู้ทำอะไรได้เยอะแยะนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดีจะบอกว่าวันนี้ดีไปจตุจักรมาเดี๋ยวดีไปหยิบจับอะไรมาบ้างที่ราคาเท่าไหร่ เพราะว่าหนูดีเนี่ยจะชอบอวดเพื่อนอเมริกันว่าของไทยในจตุจักรของคุณภาพดีราคาไม่แพงนะคะ โอเค so hi everyone. Today I went to my one of my most favorite places in Bangkok, actually in Thailand. It's called Chatuchak Market or The nickname, sometimes sometimes we call it J J Market. Some people call it Weekend Market. It's actually the original one before we have so many markets um, in and around Bangkok. So today it's a rainy season, and usually rainy season people don't want to go out to the market, the open air market, but I love it because it it's not too hot. So I went out knowing I have a list. So the, the thing that I really wanted to grab today is this thing. It's a humidifier, which will work well with my oil. So I want my, my house to smell really, really good. So I went out for this, and then I found things along the way. And I'm at this point, I'm into growing microgreens because in Bangkok, I have a vegetable garden outside of the house. But then in hot season, in summer, it's really hard to grow. And in rainy season, it's really hard to go grow vegetables outside. So I've gotten into microgreens, and this is my microgreen farm. And then I will show you the lighting system that I use for my in um, sun-free uh, farm inside the home. So Chatuchak Market is known for really, really cool stuff that sometimes you cannot find anywhere else outside of, of the market. And we have a lot of artists. We have a lot of student, student artists and real artists who actually work and sell their, their um, creations in the market. Like, okay, so this thing, I, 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 I really, really like this. So it's an apron, but, but it's, um, an apron that's made from jeans and some P U material. So I asked the, the seller if it can be washed, and she said yes. So I got this, and this one is three hundred fifty. I tried to bargain and she said no. So okay, whatever, if they say no twice, I backed and I don't force. Okay, so, um, it's really cool, and I, I, I like this for when I'm doing gardening, but this one is not for the kitchen. For the kitchen, I have something else. And when you go to, um, Chatuchak, I always look for this thing. It's a wooden plate that sometimes I use to put my food on for decoration. You know, Thai people, we love to take photos of our food. Like, we have become pretty obsessed about taking photos of the food. And when I, um, cook my homemade meal at home, I would <laughs> actually decorate it up and take photos before, uh, all the food is eaten. So sometimes my family members are really annoyed because they have to wait for me to take photos. And this, okay, this one is about two hundred baht. Um, and this, It looks like a cast iron pan, right? I have a real cast iron pan and it it went rusty, and I was I, I, I don't really like to cook with it, but I want to take photos with it. But I can't because my act my real um, cast iron pan is really heavy. It's like it's huge. It's this size. So, so I found a supplement. This is not a real cast iron pan. It looks like one and it's much smaller. I got it for seventy-five baht. And it's, um, it's melamine. It's kind of sort of plastic type. And it's, it's you cannot cook with it, but you can actually put food in it, take photos, or you can actually eat off it. So I got these two, and I'm gonna use them really soon with my homemade food. This bunny is really cute. So I'm very happy with this. Okay, my strategy for buying stuff in Chatuchak is that I would look at it, I would walk around, I would look at it, and then I wouldn't buy it yet. But I don't recommend this for foreigners. Don't do it, because you won't be able to go back and find it. But since I'm a local here, so I look at them, I walked around, and then on the way back, if to my car, if I still want it, I, I would buy it. Um, that will save you, um, a lot of carrying. You don't have to carry a lot of stuff. And then you can recheck so you don't have a lot of junk laying around your house that you don't need later and you have to donate. Okay, and then I got, okay, this humidifier is really cool. I got it for about a thousand baht. And, um, I've been looking around in the Siam Paragon, in so many shopping malls, and they're around three thousand baht. So I think it's much cheaper if you get it from the Sunday market, or you can get it on online, but I just, um, I just found it there. It's not really cool if you <laughs> have to go back and use it in the States because our electrical system is different. But for me, it's perfect. Okay, I got this. This is so cool. So I, I didn't plan to buy t- any t-shirt, but, but I got this because it's just too cute. And it's designed by, um, Thai, you know, uh, Thai students who were artists. And, um, I'll show you. It says, just do it tomorrow. And there's a sloth. And, um, it's just, you know, and sometimes you're the queen of procrastination or queen, king of procrastination. This might be a perfect tee for you. I got it for, I think, two hundred. And it's really, really soft. And you can give, even get a pair for you and your boyfriend and you and your girlfriend. Here. S and M. It's a pair, look. I know it's corny, but okay, whatever. It's really corny. Okay. So, and this. <laughs> It's a second-hand um, dress shirt. So you can see from this fabric, this is a men, um, a man's t-shirt, and I got it just for me. Um, I didn't borrow it from anyone, not my boyfriend. I just got, I like men's t-shirt. So, um, a shirt, not t-shirt. And this is a second-hand type thing, and I like second-hand stuff. You gotta wash it first, of course. But this is a bit oversized. I always fold it up like this, and it's two hundred baht. And the great thing about secondhand stuff is that it's much cheaper and it's, it's so much softer. So for me, I bought this first hand, and it took me like twenty washes so to bring it down, down to this kind of softness. So this is already soft and it's huge, of course. So I'll use a belt, like a leather belt, brown leather belt. Yeah, and I can't wait to wear it. I gotta wash it first. Okay, so it's two hundred, it's really cool. I got this one first hand for like almost a thousand. So see, that's, that's always a great thing when you go to Chatuchak. Okay, this is a tray that I will use to, uh, this is a tray that I will use to grow my wheatgrass, and I got it for fifty baht. So it's really cool. And this is my wheatgrass berries that I've been soaking for two days. Okay, this video will be out for a long time. So I got four of them for two hundred total. This is really cool. Um, I can never pronounce it. It's vase or vase, but <laughs> it's a, it's a place you can put your, um, your flowers in. And, um, and actually I will use this to grow my microgreens. And this, okay, let me show you the microgreen farm that we have the artificial sun. So, okay, let's come here. I, um, this is made, handmade. Hello, hello. So this is artificial light. Um, it's a grow light for my microgreens, and you can see I have the red amaranth here, the mustard, and the basil. And we've been growing this for quite some time. This is two days already, and we got the plate, this plate from Chatuchak for fifty baht, I think, right? And, um, the light, the lighting system is here. Hi, love this show with the English language. Have a nice evening. Thank you. And I will switch back to Thai really, really soon. So we have this artificial light, uh, for the night. And then these are all the, the, um, the seeds I've been soaking overnight. This is a sunflower seed. I'll be growing this one really soon today. This is the basil. In Thai we call menglak. And you can see there are some sprouts there. I've been growing them for two days. This is my pea, pea shoots. I'll be growing pea shoots out of this.
And that's my wheatgrass berries. You can see all the root system. I've been soaking them for three days. So I'll be planting them tonight. And this is my last find for the day. It's my new indoor plant, and I've been in love with her for a week. I've been having her for one whole week, and I couldn't find the house for her. And I've been searching on the internet for, for one week, and I couldn't find anything. So finally I went back to the shop and I got this for her, and she cost about almost two thousand baht, and this is two thousand five hundred. So, so I'm very happy to bring her home today with me. And that's pretty much it. That's my find for the day, and I have had a great day at in Chatuchak. So, so I would recommend you, if you go to Chatuchak, make sure you wear shorts if you can, something that's pretty air, airy, something like this, you know, or, or if you wanna wear anything that's like more skin showing, that's fine. Uh, make sure you hy-, you hydrate yourself a lot. So drink a lot of water, and um, just make sure that if you are, um, your stomach is light, you just arrived in Thailand, just don't eat anything raw, or be, be careful of the ice. But for me, I'm local, so I eat <laughs> everything and I feel fine. And yeah, I hope you like this. Bye bye. จบแล้วค่ะ นั่นก็เป็นยังไม่จบนะคะ ยังไม่ปิดนะคะ นี่ก็คือเวอร์ชั่นหนูดีพูดภาษาอังกฤษเนาะ ไม่ค่อยได้พูดเต็มๆแบบนี้กับคนไทยเลยนะคะ แต่ว่านี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ หนูดีอยากจะแชร์ว่าสำหรับหนูดีนะคะ การพูดภาษาอังกฤษ เอ่อ เวลาที่หนูดี หนูดีพูดได้สองภาษาหลักๆ คือไทยกับอังกฤษนะคะ ทุกคนที่หนูดีพูดภาษาไทยเนี่ย หนูดีจะปรับโหมดมาเป็นคนไทยเลย แล้วก็พูดสำเนียงให้ชัด สำเนียงไทยให้ชัด พยายามไม่ทับศัพท์เลยนะคะ ไม่ทับศัพท์ถ้าทำได้ ซึ่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำได้ค่ะ ก็ถ้าคิด เอ่อ ไม่ออกก็ ก็หยุดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ แล้วก็พูดภาษาไทย เมื่อหนูดีจะพูดภาษาอังกฤษ หนูดีจะปรับโหมดเลย แล้วก็คิดแบบคนอเมริกันทันทีเลย ทั้งโทนเสียง สำเนียงนะคะ แล้วก็จังหวะ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าเวลาหนูดีพูดภาษาอังกฤษเนี่ย เสียงหนูดีจะห้าวขึ้นอีกนิด มันจะห้าวบวกเสียงแหลม ซึ่งเวลาหนูดีฟังผู้หญิงอเมริกันเขาพูดภาษาอังกฤษบางทีแบบรำคาญหูมาก เพราะว่ามันจะเป็นเสียงแหลมแหลม ลอง ลองสังเกตนะคะ ผู้หญิงอเมริกันเวลาพูดเนี่ย โทนเสียงจะสูงมาก เหมือนจะแบบ เหมือนจะกรี๊ดอยู่ตลอดเวลา ก็บางทีหนูดีก็ติดก็จะคอยห้ามตัวเองนะคะ แต่ว่าเสียง เสียงห้าวขึ้น ห้าวบวกแหลม มัน มันเป็นโทนที่ประหลาดมาก หนูดี หนูดีไม่รู้จะอธิบายยังไง ต้องลองฟังดูนะคะ เอ่อ แล้วหนูดีสังเกตว่าถ้าไม่คิดแบบคนไทยเนี่ยคิดแบบคนอเมริกันไปเลยเนี่ยประโยคจะกระชับมากนะคะถ้าเมื่อไหร่หนูดีเริ่มคิดแบบคนไทยแล้วพูดภาษาอังกฤษเนี่ยประโยคหนูดีรวนหมดเลยคือประโยคมันจะจะยาวนะคะเขาเรียก run on sentences run on ก็คือวิ่งไปไม่มีที่จบ หนูดีเคยโดนครูฝรั่งพูดดุเยอะเหมือนกันว่าเอ้ยหนูดีแบบ หนูดีเวลาเขียนรายงานช่วงไปย้ายจากโรงเรียนไทยไปอยู่โรงเรียนที่อเมริกาใหม่ๆเนี่ยค่ะ หนูดีเขียนแบบเหมือนไม่จบอะประโยคยาวมากฝรั่งบอกอ่านแล้วเหนื่อยหนูดีก็รู้สึกไม่เห็นเหนื่อยเลย <laughs> ปกติมากเลยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเอ่อ คนไทยเนี่ยครูฝรั่งก็เลยบอกว่าภาษาไทยหนูดีให้หนูดีเอาภาษาไทยให้ดูเขาก็บอกไหนคือคำไหนคือประโยคมันจบตรงไหนมันเริ่มตรงไหนดูไม่ออก หนูดีก็บอกนี่ไงหนึ่งคำนี่หนึ่งคำนี่หนึ่งคำครูฝรั่งก็บอกว่าเออมันไม่มี full stop ไม่มี period เนี่ยเขางงมากเลยหนูดีก็เลยเออจริงด้วยภาษาไทยไม่มี full stop อ่ะเราก็พูดไปเรื่อยๆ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 ไม่จบแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยพูดปุ๊บมันต้องจบเพราะมันมี full stop พูดแล้วก็ต้องจบพูดแล้วก็ต้องจบเขาก็บอก เออนี่ก็ไม่เคยรู้นะครูฝรั่งบอกเวลาอ่านเนี่ยเขาจะหยุดหายใจหยุดพักเพื่อหายใจตอน full stop แล้วก็อ่านอีกแล้วก็หยุดพักหายใจตรง full stop เพราะฉะนั้นของหนูดีพอประโยคมันยาวมากอ่ะเขาเขาอ่านแล้วเหนื่อยเพราะเขาไม่รู้จะหยุดพักหายใจตรงไหนนะคะเพราะฉะนั้นคนไทยนะคะลองสังเกตว่าฝรั่งเนี่ยเขา full stop ตรงไหนแล้วเราพยายามหั่นประโยคหนูดีก็เริ่มหั่นครูคนนั้นเนี่ยทำให้หนูดีเนี่ยคิดแบบอเมริกันมากขึ้นก็คือหั่นประโยคหนูดีก็จะเขาบอกประโยคหนูดีเนี่ยที่เขียนด้วยวิธีคิดแบบไทยโอ๊ยประโยคมันยาวมาก <laughs> ก็ให้หั่น ประโยคนึงของดีหั่นเป็นคิดแบบอเมริกันได้ สามสี่ ประโยคบางทีหนูดีก็ฝึกตัวเองว่าพูดแล้วก็หนึ่งไอเดียจบหนึ่งไอเดียก็จบหนึ่งไอเดียก็จบจบกระชับมากขึ้นมากขึ้นแล้วเริ่มท่องศัพท์มากขึ้นค่ะยิ่งเรารู้ศัพท์มากขึ้นเนี่ยประโยคเราจะกระชับนะคะการที่เราเขียนประโยควนไปวนมาลงไม่ได้เพราะเรารู้ศัพท์น้อยนะคะก็เน้นท่องศัพท์ค่ะหนูดีก็ทำเป็น note card ก็ท่องไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะเวลามีคำศัพท์ใหม่ๆนะเราก็เราก็จำนะคะตัวคำศัพท์ที่ทำให้หนูดีสังเกตว่าตัวเองเนี่ยรู้ศัพท์น้อยแม้เป็นลูกครึ่งเช่นคำว่า plethora plethora แปลว่าเยอะๆ a lot เราก็จะพูดแบบ a lot a lot a lot ตอนหลังก็แบบโอ้ย plethora of อะไรก็แล้วแต่นะคะหรือคำว่าโกหกเนาะ to lie โกหกใช่ไหมคะก็เป็นศัพท์แบบกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกโอ้โหพอขึ้นระดับปริญญาโทนะคะต้องท่องศัพท์บางทีคำว่าโกหกจะใช้แบบศัพท์หรูหราเช่น prevaricate นะคะ prevaricate ก็แปลว่าโกหกได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นในอเมริกาเนี่ยค่ะเขาจะไม่แบ่งแยกคนตามคือการแบ่งคลาสของมนุษย์เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเหมือนในแบบประเทศอังกฤษสมัยก่อนที่จะมีระบบเจ้าขุนมูลนายนะคะในอเมริกาไม่มีไม่มีระบบเจ้าขุนมูลนายก็จะแบ่งคลาสของคนเนี่ยเขามีการแบ่งนะมีนะอันนี้เป็นอันที่ professor นี่เคยถามในห้องนะรู้ไหมในอเมริกาแบ่งคลาสคนตามอะไร ในที่สุดอาจารย์ก็เฉลยว่าแบ่งคลาสตามระดับภาษาที่ใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราใช้ศัพท์ภาษาที่มันมีความหรูหราหรือบอกซึ่งความมีการศึกษาเนี่ยค่ะก็จะเป็นการแบ่งคลาสคนอันนี้หนูก็ตกใจนะตอนที่รู้ว่าอ้าวมีการแบ่งชนชั้นวรรณะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เนี่ยแหละค่ะเป็นตัวอย่างอันนึงนะคะ Noodee ก็จะคอยมาแชร์เรื่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ วิธีการหนึ่งที่ช่วยให้ Noodee ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นในฐานะลูกครึ่ง แล้วก็ไปอยู่อเมริกาก็คือพูดบ่อยๆค่ะ พูดอังกฤษเราก็ไม่ทับภาษาไทย พูดไทยก็ไม่ทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ก็แยกโซนการคิด และนี่ก็คือ Noodee กับพูดอังกฤษด้วยวิธีคิดอเมริกันค่ะ โอเคเนาะ และเดี๋ยว Noodee จะมาไลฟ์อีกอันนึงนะคะ ให้ดูฟาร์มไมโครกรีนของ Noodee สำหรับคลิปนี้เฉพาะเรื่องภาษาอังกฤษก็จบเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ พูดอังกฤษได้เก่งๆ happy อย่าได้ไปกลัวมัน ไม่ต้องกลัว พูดไปพูดไปพูดไปนะ แล้วก็แล้วมันจะเก่งเองค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ